เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์ สามัตถิยะ และทนายวินัย วงศ์เมฆ
นำคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกฎหมายใกล้ตัวโดยอาจารย์ทนายวินัย วงศ์เมฆและดิฉันแหม่มบุรีรัตน์ สามัคคียะลูกพ่อสุเมธและคุณนายพรทิพย์คุณผู้ฟังอยู่กับ LTMFM95 ลูกทุ่งมหานครทำชีวิตให้คิดบวกช่วงนี้เป็นช่วงของภาษากฎหมายวันนี้นะคะอาจารย์ทนายวินัย วงศ์เมฆบรรยายนะคะในเรื่องของแดนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะอาจารย์อยู่ในสายแล้วอาจารย์คะ
ครับผมคุณแหม่มนะครับ
ค่ะ
คำว่ากรรมสิทธิ์หรือการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ
มนุษย์ทุกผู้ทุกนามนะครับ ก็อยากได้ความเป็นเจ้าของ นะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน หรือตัวบุคคลนะครับ อย่างยกตัวอย่างพระก็อยากเป็นเจ้าของสีกานะครับ
ฮะ ค่ะ
สีกาก็อยากเป็นเจ้าของหัวใจของพระนะครับ <laughs> นะครับ
อาจารย์น่ะ
นะครับส่วนทรัพย์สินนะครับ ก็เช่นเดียวกันทุกคนก็อยากได้นะครับปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ดินบ้านโรงเรือนรถยนต์ที่จอดรถเครื่องประดับต่างๆนะครับ ก็อันนั้นคือถ้าเราได้มาโดย ชอบโดยกฎหมายนะครับเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีอำนาจ แห่งกรรมสิทธิ์และก็เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เขาเรียกว่าใช้สอยจำหน่ายได้มาซึ่งดอกผลนะครับตลอดจนติดตามเอาคืนจากผู้ที่ ไม่มีสิทธิ์ยึดหน่วงยึดถือไว้นะครับและก็ขัดขวางไม่ให้ผู้ใด เข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของ เรานะครับโดยไม่ชอบได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
ค่ะ
นั่นคือทรัพย์สินโดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแดนกรรมสิทธิ์แดนแห่งกรรมสิทธิ์นะครับ ในกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับ มันใช้ได้กับ ที่ดินเท่านั้นนะครับเพราะว่าในกฎหมายมาตรา1335เนี่ย เขาได้บัญญัติไว้ว่า ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นนะครับ ท่านว่าแดนแห่งกรรมสิทธิ์นั้นกินทั้งพื้น กินทั้งเหนือพื้นดินและใต้พื้นดิน นะครับก็แสดงว่าแดนกรรมสิทธิ์เนี่ย มีเฉพาะเกี่ยวเรื่องที่ดิน นะครับก็คือ ถ้าบนในอากาศนะครับ ตั้งฉากขึ้นไปเนี่ยที่เราอยู่แนวเขตกันตรงขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็มีแดนกรรมสิทธิ์เราก็มีอำนาจในกรรมสิทธิ์นะครับหรืออย่างลึกลงไปตั้งฉากไปในดินเนี่ยนะครับลึกลงไปเท่าที่มนุษย์ สามารถจะหยั่งลงไปได้ นะครับเราก็มีแดนกรรมสิทธิ์ ก็มีสิทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์ใช้สอยมีสิทธิ์ขัดขวาง มีสิทธิ์จำหน่ายจ่ายโอนต่างๆเช่นเดียวกัน นะครับ
ค่ะ
แต่ที่กฎหมายบอกภายใต้บังคับแห่งกฎหมายนี้กฎหมายอื่นเนี่ย มันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันว่า อำนาจแห่งกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่อำนาจแห่งความรักนะอำนาจแห่งกรรมสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครมาล่วงละเมิดเรามีสิทธิ์ปกป้องป้องกันแต่มีบางอย่างนะครับที่กฎหมายเขียนบัญญัติให้ อำนาจแห่งกรรมสิทธิ์ต้องยอมรับสิทธิ์บางประการนะครับ ในกรณีเนื่องจากว่าสังคมเนี่ยอยู่กันเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นพวกเป็นกลุ่มนะครับ
ค่ะ
บางทีก็มันมี บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยนะครับ ก็กฎหมายก็มีการข้อยกเว้นไว้อย่างยกตัวอย่างนะครับบอกว่า เจ้าของที่ดินต้องยอมให้ผู้อื่นวางท่อระบายน้ำท่อน้ำสายไฟฟ้านะครับ ผ่านที่ดินของ ตนเพื่อประโยชน์แก่ที่ดินอื่น ในเมื่อได้รับค่าตอบแทนตามสมควร หรือตามราชบัญญัติการเดินอากาศนะครับที่ให้สิทธิ์เครื่องบินผ่านแดนแห่งกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นได้ก็เครื่องบินบินผ่านที่เราได้มันก็แบบนะครับ
ได้ค่ะ
สิ่งที่เราขึ้นมาอากาศนะใครมายุ่งใครมาสร้างตึกล้ำเข้ามาในอากาศของเราเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่า แนวเขตดิ่งขึ้นไปจากล่างขึ้นบนเนี่ย บางทีก็มี คอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับสร้าง ในแดนตัวเองแต่ยื่นอาจจะมีระเบียงยื่นล้ำเข้ามาในที่เราเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรบกวนสิทธิ์เรานะครับ
โอ้
นะเพราะว่าเป็นการละเมิดแดนแห่งสิทธิ์ของเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ขอเยียวยาจากศาลได้นะครับ ละเมิดแบบไหนยังไงอาจจะฟ้องให้รื้อถอนต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าถือว่า เป็นการล่วงล้ำแดนของกรรมสิทธิ์ในที่ดินของเรา นะครับหรือว่า ในบางกรณีที่ดิน แปลงในเป็นที่ตาบอดที่เราขวางทางอยู่นะครับ
ค่ะ
เขาก็อาจจะฟ้องเปิดทางจำเป็นได้อันนั้นกฎหมายก็เขียนไว้
อืม
หรือกรณีที่บอกว่า ต้องยอมนะครับที่ดิน เจ้าของที่จำต้องรับน้ำซึ่งไหลเพราะระบายจากที่สูงลงมาที่ดินของตนนะครับคือมันอยู่เป็นสังคมนะครับ ต้องยอมรับน้ำที่ไหล อะไรเจ้าของดินจำต้องรับน้ำซึ่งไหลตามธรรมดาจากที่ดินสูงมาในที่ดินของตนเองนะครับอันเป็นที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ปล่อยไหลมาได้แต่ว่า ถ้ามันเกิดจากการกระทำของฝีมือมนุษย์เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าบุคคลนั้นเนี่ยละเมิดสิทธิ์เราเราก็สามารถที่จะจัดการเยียวยานะครับ ใช้สิทธิ์ทางศาลได้
ค่ะ
ไม่มีการละเมิดสิทธิ์เราได้นะครับหรือบางที ข้างเคียงนะครับเขาจะสร้างบ้านที่แนวเขตมันติดกันเนี่ย บางประการเขาก็มีสิทธิ์ เข้ามาใช้พื้นที่เราเพื่อจะ สร้างบ้านเขาเนี่ยนะครับ ก็มีกฎหมายเขียนไว้เหมือนกันอันคือหมายว่าถูกต้องยอมรับสิทธิ์ เจ้าของข้างเคียง บ้างเหมือนกันนะครับ อันกรรมสิทธิ์ก็จะไม่
อืม ค่ะ
100% นะครับ
ค่ะ
ทีนี้หลักการสำคัญเลยเนี่ยนะครับเรื่องกรรมสิทธิ์เนี่ย ในกฎหมายเนี่ยเขาจะเขียนไว้ในมาตรา 1336 นะครับ ที่บอกภายใต้บังคับแห่งกฎหมายอีกนะครับเจ้าของทรัพย์สินมีสิทธิ์ใช้สอยและจำหน่ายทรัพย์สินของตน และได้ซึ่งดอกผลแห่งทรัพย์นั้นกับทั้งมีสิทธิ์ติดตามและเอาคืนซึ่งทรัพย์สินของตน จากบุคคลผู้มีสิทธิ์จะยึดไว้และมีสิทธิ์ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับ คือกรรมสิทธิ์เนี่ย เป็นทรัพยสิทธิ์ นะครับคือสิทธิ์ในทางกฎหมายเนี่ย มีสองคำที่เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องทรัพย์สินก็คือเรื่องกรรมสิทธิ์กับ นะครับกับบุคคลสิทธิ์นะครับกรรมสิทธิ์หรือทรัพยสิทธิ์เนี่ยนะครับ ทรัพยสิทธิ์กับบุคคลสิทธิ์เนี่ยบุคคลเนี่ยใช้บังคับระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะครับ แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของทรัพยสิทธิ์เนี่ย อันนี้เราสามารถใช้นะครับ ใช้สิทธิ์เนี่ยได้กับทุกคนในโลกนี้นะครับใครมาละเมิดสิทธิ์เราไม่ได้ นะครับถ้าเรามีทรัพยสิทธิ์เว้นแต่ว่ามีกฎหมายบัญญัติไว้บางประการที่ว่าที่ เราต้องยอมรับสิทธิ์บางประการที่กฎหมายเขียนไว้นะครับนอกนั้นใครมาละเมิดอะไรไม่ได้ เหมือนเมื่อหลายเดือนก่อนหรือปีนี้หรือปีที่แล้วคุณแม่ที่ว่ามีการ บุกรุกเข้าไปครอบครองปรปักษ์ที่บ้านใกล้เรือนเคียงกันที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ มีตายบางคนนะครับ ที่มีการฟ้องร้องว่าบุกรุกแจ้งความกันนะครับ
ค่ะ
แถวแถวมีนบุรีนะ อันก็เรื่องกรรมสิทธิ์เหมือนกันนะครับเห็นเจ้าของข้างเคียงทิ้งรกร้างไว้บ้านเนี่ยไม่มีใครมาอยู่เข้าวัดนาเข้าไปยึดครองนะครับ และอ้างเรื่องการครอบครองปรปักษ์ นะครับ อันเนี้ย คือ มันเป็นเรื่องที่มีคนมาละเมิดสิทธิ์นะครับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างชัดเจนเนี่ย อันนี้เราก็เข้าไป เขาเรียกว่าเข้าไป ใช้สิทธิ์ขัดขวางไม่ให้คนอื่นเข้ามาสอดแทรกเกี่ยวข้องได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีข้อถกเถียงมีข้อพิพาทกันอยู่ ที่อีกฝ่ายก็อ้างสิทธิ์ที่มีเหตุมีผลเนี่ย ไอ้อย่างนี้เราจะใช้อำนาจแห่งกรรมสิทธิ์หรือทรัพยสิทธิ์เนี่ย ไปจัดการด้วยตัวเราเองเลยเนี่ยไม่ได้ จะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับไม่นั้นเราอาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาซะเองนะครับ อย่างยกตัวอย่างเราเป็นเจ้าของที่ดิน นะครับ ไอ้เขาเช่าไปแล้วแล้วก็ผิดสัญญาเช่าอย่างเงี้ยนะครับ พอผิดสัญญาเช่าปั๊บเนี่ย ซึ่งเขาต้องออกแต่ไม่ออกเนี่ย เราจะบุกรุกเข้าไปหรือ
ค่ะ
ทิ้งไปเลยเนี่ยอันนี้ก็เคยมีตัวอย่างให้เห็นอยู่นะครับ คือทั้งเสียชูนายทหารเนี่ยที่ไปดำเนินการเนี่ยนะครับอันนั้นก็เช่นเดียวกันคือเราไปใช้อำนาจเสียเองโดยไม่ใช้ผ่านทางศาลอันเราต้องใช้สิทธิทางศาลฟ้องให้ขับไล่ถ้าศาลมีคำพิพากษาบังคับแล้วให้เขาออกก็ไม่ออกอันนี้เราต้องใช้กระบวนการทางเจ้าที่บังคับคดีไปจับไปขังไปอะไรต่างๆจนกว่าเขาจะออกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะใช้อำนาจของเราเองเนี่ย จะบอกเรามีอำนาจเอง กรรมสิทธิ์เนี่ยเข้าจัดการเลยเนี่ยเสียทีเดียวไม่ได้เพราะมันมีที่มาที่ไป มันมีสิทธิ ที่เกิดขึ้นพัวพันกันอยู่แต่ถ้า มีผู้ร้ายเนี่ยนะครับบุกรุกเข้ามาที่เราเนี่ยนะครับอันนี้เราใช้อำนาจแห่งกรรมสิทธิ์แห่งทรัพยสิทธิ์ของเราเนี่ย จัดการ ดันเขาออกไปจากพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือสามารถใช้กำลังระดับหนึ่งได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจทางศาลก็ได้แต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเพื่อไม่เกิดความ พิพาทกันมีความรุนแรงตามมาเนี่ย โดยหลักการก็ควรจะใช้สิทธิทางศาล นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ของคุณแหม่มเนี่ยก็เคยมีตัวอย่างที่เราเคยแนะนำกันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
การจำเป็นต้องใช้ต้องไปฟ้องขับลงขับไล่อะ เราจะเข้าไปล็อกกุญแจไปขนย้ายเอาของก็ไปทิ้งเลยทีเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะมันมีความเกี่ยวพันกันมาคือ
ค่ะ
เรายอมให้เขาอยู่แล้วพอเขา เราไม่อยากให้อยู่เราไล่เขาไม่ออกก็ต้องใช้ทางศาลแต่ถ้า ไม่รู้จักกันเลยนะ ไม่รู้ใครเป็นใครคนบ้าที่ไหนมาอยู่ๆก็เข้ามาในบ้านเราเข้าไปอยู่ที่เราเนี่ยอันนี้เราสามารถขัดขวางปกปักรักษากระจัดเขาออกจากพื้นที่ได้ นะครับ
ค่ะ
ทีนี้คำว่ามีสิทธิ์ใช้สอยทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ก็การใช้สอยทรัพย์สินเราเนี่ย ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายเหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเราใช้สอยอย่างยกตัวอย่างมีบ้าน มีเครื่องดนตรีเป็นทรัพย์สินเรานะครับ เราเล่นดนตรีเล่นกีตาร์เล่นคาราโอเกะเนี่ยนะครับ แล้วเปิดเสียงดังเกินเนี่ยอันนี้เรามีสิทธิ์ใช้สอยทรัพย์สินแต่ว่าถ้าเราใช้สิทธิ์ ซึ่งไม่แต่จะเกิดความเสียหายผู้อื่นเนี่ย ก็อาจจะมีความผิด
ค่ะ
ทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาตามมาได้ นะครับ อย่างเช่นนะครับ เราก็เรียกว่า คือใช้ สิทธิ์มีแต่เกิดความเสียหายผู้อื่นหรือสร้างความเดือดร้อนผู้อื่นเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าข่ายเป็นความผิด
ค่ะ
เรื่องละเมิด นะครับเรื่องละเมิดแล้วก็ถ้าสร้างความเดือดร้อนผู้อื่นเกินควรเนี่ยก็จะเข้าเรื่อง เกี่ยวข้องทรัพย์สินก็คือมาตรา1337นะครับและอาจจะมีความผิดทางอาญา โดยเฉพาะเรื่องความผิดระหุโทษนะครับไอเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญ หรือเรามีสัตว์เนี่ยนะครับเราใช้สัตว์ เขาเรียกใช้อย่างทารุณเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ทารุณสัตว์นะครับทารุณสัตว์เกิน อันเนี้ย ก็อาจจะมีความผิด นอกจากผิดระหุโทษแล้วยังมีพรบทารุณกรรมสัตว์อีกนะครับอันนี้ก็ถึงแม้เราจะมีสิทธิ์ใช้สอยแต่ถ้าเราใช้เกินเลย ที่กฎหมายควบคุมกำกับอยู่เราก็ อาจจะมีความผิดทั้งแพ่งทั้งอาญาตามมาได้ นะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็ มีสิทธิ์จำหน่ายทรัพย์สิน มีสิทธิ์ขายแลกเปลี่ยนสละกรรมสิทธิ์ หรือทำลายกรรมสิทธิ์ ของเราเนี่ยเรามีทรัพย์สินเราสามารถทำลายได้ แต่ถ้าเราไปทำลายของคนอื่นเนี่ย เราอาจจะเจอเรื่องละเมิด อาจจะเจอเรื่องทำให้เสียทรัพย์นะครับแต่ถ้าของเราเอง เราสามารถ นะครับทำลายได้นะครับ แล้วเรื่องจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ยนะครับ ถ้ามีข้อกำหนดเนี่ยนะครับว่าห้ามจำหน่ายเนี่ย บางทีข้อกำหนดนั้นอาจจะเป็นโมฆะได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับ พินัยกรรมที่มีข้อความห้ามมิให้แบ่งแยกทรัพย์ตามพินัยกรรมเนี่ยนะครับอันนี้ขัดกับหลักกฎหมายพอเจ้ามรดกถึงแก่ความตายเนี่ย ทรัพย์สินตกแก่ทายาท นะครับเหมือนที่ผม เกริ่นมาเบรกแรกนะครับไอ้ที่ว่าสวไปลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กรรมสิทธิ์ก็ตกทอดแก่ทายาท ทีนี้พินัยกรรมไปเขียนบอกว่า ห้ามมิให้แบ่งแยกทรัพย์พินัยกรรมที่จริงเจ้าของรวมเนี่ยพอตายทายาทหลายคนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของร่วม เจ้าของร่วมก็มีสิทธิ์จะขอมีการแบ่งแยกตามที่กฎหมาย นะครับบัญญัติไว้เนี่ยนะว่ากรรมสิทธิ์ร่วมสามารถแบ่งแยกตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยเว้นแต่ว่า เขาลักษณะข้อตกลงที่กำหนดไว้ถาวรห้ามแบ่งแยกอันนั้นก็จะแบ่งแยกไม่ได้ แต่โดยทั่วๆไปแล้ว ก็สามารถแบ่งแยกได้ฉะนั้นถ้ามี พินัยกรรมเขียนไว้ว่า ห้ามมีการแบ่งแยกทรัพย์ ตามพินัยกรรมนั้นนะครับก็จะขัดต่อกฎหมายเรื่องหลักกรรมสิทธิ์ไอ้ข้อบังคับนั้นก็จะใช้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ มีสิทธิ์ได้ดอกผลแห่งทรัพย์สินนั้นนะครับ ก็ ฝากอย่างยกตัวอย่างนะไอ้ดอกผลมีตั้งดอกผลธรรมดา ที่เกิดจากอย่าง มีแม่กระบือเนี่ยฝากไว้นะครับเขาเลี้ยงแล้วก็คลอดลูกออกมาเนี่ยลูกก็เป็นถือเป็นดอกผล เราเนี่ย เป็นเจ้าของแม่กระบือฝากเขาไว้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะได้ลูกกระบือนะครับ หรือเรามีเงิน นะครับ ปล่อยเงินกู้ไปได้ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยต้องเป็นของเจ้าของเงินนะครับอันนี้เป็นดอกผลโดยนิตินัย อย่างกรณีที่ลูกของกระบือเนี่ยอันก็ถือเป็นดอกผลธรรมดาตามธรรมชาติก็ต้องเป็นออกจาก กรรมสิทธิ์ตัวไหนต้องลูกก็เป็นของกรรมสิทธิ์ตัวนั้นนะครับใครเป็นเจ้าของตัวแม่กรรมสิทธิ์ก็ได้ลูกกรรมสิทธิ์ไปด้วยนะครับ ครับ อันก็เป็นเรื่อง ดอกผลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง มีสิทธิ์ติดตามเอาทรัพย์สินนั้นคืนจากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ จะยึดถือไว้นะครับ ซึ่งคดีส่วนใหญ่เนี่ย ก็ จะมาอยู่ในประเด็นข้อนี้นะครับ ที่เรื่องราวขึ้นสู่ศาลมีมากมายนะครับเรื่อง กรณีติดตามเอาทรัพย์คืน นะครับจากผู้ไม่มีสิทธิ์ ก็ ปกติเนี่ยทรัพย์สินเรามีอยู่เนี่ย เราจะอยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับกรรมสิทธิ์เราก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าการที่เรามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย แล้วเราไม่ดูแล ก็ไม่เสียสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่ไปดูแลและปรากฏว่ามีบุคคลภายนอก ถ้าเป็นที่ดินประเภท ที่มีสิทธิครอบครองนร3ลงมาเนี่ย นะครับ ปีเดียวครับเสียสิทธิ์ได้เพื่อนเขามาแย่งครอบครองสร้างนู่นสร้างนี่เราไปเจอปีที่3 แม้เราจะเพิ่งรู้นะครับแต่เขานับจากวันที่ถูกแย่งครอบครองถ้าเกิน1ปี
ค่ะ
เราก็จะเสียสิทธิ์นะครับ หรือถ้าเป็นโฉนดที่ดิน นะครับโฉนดที่ดินเนี่ย ถ้าเราไม่ไปดูแลเลยเนี่ย นะครับ แล้วมีบุคคลนอกเข้ามา ครอบครองโดยสงบโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของเนี่ย สิทธิกรรมสิทธิ์ของเราเรามีสิทธิ์ติดตามเอาคืนได้จริงแต่อีกฝ่ายก็ยกข้อต่อสู้พอเราจะเอาคืนเราไปฟ้องเนี่ย ซึ่งจริงๆมันจะไม่มีอายุความในการติดตามเอาทรัพย์คืนจาก บุคคลที่ไปยึดหน่วงไว้โดยไม่ชอบเนี่ย นะครับแต่สิทธินี้เนี่ย อาจจะแพ้สิทธิที่กฎหมายเปิดช่องทางให้ บุคคลอื่นเนี่ยนะครับ โต้แย้งสิทธิ์เราได้คือกรณีที่ถ้าเป็นโฉนดที่ดินเนี่ย หรือมีสิ่งปลูกสร้างอยู่เขาครอบครองโดยสงบโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเราทิ้งร้างไว้เนี่ย เป็นสวน ไม่มีต้นไม้เขาไปปลูกยงปลูกยางพาราทำหมากินในที่เราเนี่ยมาเป็น10-20 ปีเนี่ยแล้วก็แสดงต่อคนทั่วไปก็เป็นเจ้าของโดยสงบโดยเปิดเผยเนี่ย อันนี้เรามีสิทธิ์ติดตามเอาคืนได้แต่ถ้าเขายกข้อต่อสู้ว่าเขาได้ครอบครองปรปักษ์ อันนี้เราก็ถ้าฟังได้เราก็เสียสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราติดตามเอาทรัพย์คืน แล้วเขาแค่ต่อสู้ว่า คุณมาฟ้องเกิน10 ปีเกิน20 ปี โดยไม่ได้สู้ว่าเขาแย่งการครอบครองโดยครอบครองโดยสมเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ เขาก็แพ้เราเพราะการติดตามเอาทรัพย์คืนเนี่ย ไม่มีอายุความนะครับไม่มีอายุความเลยนะครับ จะกี่ปีกี่ชาติเอาตามเอาคืนได้ถ้าทรัพย์เราอยู่เนี่ยนะครับ เว้นแต่ว่าอีกฝ่ายจะยกข้อต่อสู้เรื่องการครอบครองปรปักษ์ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็10 ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่เคลื่อนไหวได้รถยนต์นาฬิกาพวกนี้นะครับถ้าเราถูกครอบครองถูกเขาครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ย5 ปี ถ้าเป็นที่ดินก็10 ปี นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายที่ขึ้นสู่ศาลอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่อง ทรัพย์สินเนี่ย วันก่อนมี คดีไฟแนนซ์รถนะครับ ที่ออฟฟิศก็เคยสู้อยู่เหมือนกันว่า พอ เขาเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับ ปรากฏเลิกแล้วเนี่ยเกิน10 ปี นะครับ เขามาฟ้อง นะครับเขามาฟ้องเรียก จากผู้เช่าและผู้ค้ำประกันว่า ให้ส่งมอบรถเนี่ย ที่เช่าซื้อตามสัญญาเช่าซื้อคืน นะครับ ซึ่งเขาฟ้องในอ้างสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อ สัญญาค้ำประกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการอ้างเรื่อง เรียกกลับคืนตามสัญญา นะครับ ไม่ได้อ้างติดตามคืนในฐานะเป็นเจ้าของทรัพย์ติดตามทรัพย์คืน ศาลเนี่ยยกฟ้องว่าขาดอายุความ และก็ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะเขาไม่อ้างในฐานะเป็นเจ้าของ แต่ไปอ้างสัญญา พอเป็นสัญญาเนี่ยเป็นบุคคลสิทธิ์ มันมีอายุความของมันอายุความสูงสุดก็ แค่10 ปี นะครับถ้าไม่มีบัญญัติไว้โดยเฉพาะก็ถือ10
อืม
ปีถ้าบัญญัติไว้โดยเฉพาะก็ ว่าไปตามที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การตั้งรูปเรื่อง ในการยื่นฟ้องเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองนักกฎหมายหรือที่ปรึกษากฎหมายทนายความเนี่ยนะครับ จะมองว่าจะเลือกใช้สิทธิ์ยังไงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเลือกผิด โดยปกติเนี่ย ถ้าเราเป็นจำเลย บางทีเขาฟ้อง บางทีเราไปตั้งฟ้องเนี่ย เราเป็นพี่น้องกันพอพ่อแม่ถึงแก่ตายเนี่ย เราก็ได้สิทธิ์โดยการ รับมรดกมานะครับ ก็เป็นเจ้าของด้วยกันเป็นเจ้าของสิทธิ์ด้วยกัน นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย เราฟ้องเรียกทรัพย์สินเราเนี่ย ที่เป็นเจ้าของร่วมเนี่ย จะไม่มีอายุความ นะครับกี่ปีกี่ชาติก็ได้ แต่บางกรณีถ้าเราไปตั้งเรื่องผิดเนี่ย เราไปตั้งเรื่องขอฟ้องแบ่งมรดก
ค่ะ
นะครับ คุณแม่จะเห็นว่าแบ่งมรดกคดีมรดกมันจะมีอายุความนะครับ ถ้ารู้ว่าเจ้ามรดกตายไม่ฟ้องแบ่งแค่1 ปีเนี่ยก็ขาดอายุความหรือถ้าไม่รู้เต็มที่ก็10 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าเราฟ้องติดตามเอาทรัพย์เราคืนจาก ผู้ที่มีสิทธิ์จะยึดเนี่ย พี่น้องด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยนะครับ เราก็มีสิทธิ์จะมีสิทธิ์ในที่แปลงนี้เราจะฟ้องแบ่งเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
เว้นแต่ว่าไอ้เจ้าของร่วมเนี่ย มันจะอ้างเรื่องครอบครองปรปักษ์อีกนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าพอเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ย แต่ว่าพอ พ่อแม่ถึงแก่ความตายเนี่ย มรดกตกทอดแก่ทายาท แต่ทายาททุกคนเนี่ย จะต้องเข้าไปครอบครองที่ดินแปลงนี้ก่อน นะครับ แสดงความเป็นเจ้าของแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่อยู่พี่น้องคนอื่นจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่ จะกี่ปีกี่ชาติเรามาฟ้องขอแบ่ง
ค่ะ
กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ได้ นะครับ
อืมค่ะ
เว้นแต่พี่น้องที่อยู่ในที่เนี่ย เขาอ้างว่าเขาครอบครองมรปัก แล้วเขาได้บอกกล่าว ว่าเดิมเนี่ยเขาเคยครอบครองคือพอเราไม่อยู่เขาก็ครอบครองแทนเราแหละนะครับใช้สิทธิ์เต็มพื้นที่
ใช่ค่ะค่ะ
ทีนี้เขาจะอ้างปรปักษ์ได้ลักษณะนี้คือเขาต้องแสดงเจตนาบอกกล่าวมายังเราว่า ต่อไปกูจะไม่ครอบครองแทนมึงแล้วนะกูจะครอบครองเพื่อตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็อยู่มาโดยสงบโดยเปิดเผยชาวบ้านแถวนั้นก็คิดว่าของเขาและครบ10 ปี
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้เราก็เสียสิทธิ์โดยการถูกครอบครองปรปักษ์
เสร็จ ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกรถยนต์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเต้าสู้ปรปักษ์นะครับ มันจะ5 ปีแต่ถ้าเป็นที่ดินก็10 ปีนะครับ
อืมค่ะ
การเวลาตั้งเรื่องฟ้องเนี่ย ก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าสมมุติเป็นแหม่มนะคะแหม่มมีเรื่องแบบเนี้ยแล้วแหม่มไม่ได้ไปหาแหม่มไปหาทนายแต่ไม่ใช่อาจารย์ทนายวินัย
อันนี้ก็คือครับ
วงศ์เมฆ แหม่มต้องระวังไหมคะ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าแฟนรายการ FC ของ FM95 เนี่ย
ค่ะ
ได้ฟัง การนำเสนอกฎหมายและ ถึงแม้จะไม่เข้าใจได้มากเหมือนนักกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าเราจับประเด็นได้และพอมีเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เราก็นำเสนอประเด็นนี้กับทนายความได้ นะครับ
ค่ะ
ถ้าทนายความยังไม่รู้เรื่องตรงนี้อีกเนี่ยครับเราก็เตรียมตัวหาที่ใหม่ได้
ฮะ
แสดงว่าท่าน ยังไม่ลึกพอที่จะทำตรงนี้ได้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การติดตามครับผม
อาจารย์คะอันนี้เกี่ย ว ขอโทษนะคะอาจารย์ ทนายแบบเนี้ยเกี่ยวกับอายุหรือว่าอะไรไหมคะหรือว่าเราไปหายังไงอะคะอาจารย์คะ
ก็จริงๆเราไปนั่งคุยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้แนวทางแล้วว่า
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยการพูดคุย คือเหมือนเราจะจ้างใครสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราก็จะบอกแบบรูปแบบอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะให้ไอเดียมา เรา
อืม
นั่งฟังเราเก็ตเลยว่าเราจะบ้านเราจะสำเร็จออกมาด้วยรูปแบบไหนแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
ค่ะ
กับเราคุยไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านไม่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จรูปแบบไหน
ค่ะ
นะครับจะเสร็จยังไงไอ้คดีความก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมว่าทนายความก็เป็นเหมือนสถาปนิกนะครับเหมือนวิศวะนะครับ
อ๋อ
ต้องออกแบบได้อะไรได้แต่ว่าการจะออกแบบได้ดีเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูล หนึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยต้องชัดเจนจากลูกความสอง ข้อกฎหมายที่เอาไปประยุกต์ไปปรับใช้ให้เข้าด้วยกันได้เนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ทนายเป็นหลักแต่ข้อเท็จจริงอยู่ที่ลูกความถ่ายทอดและก็ทนายก็ต้องซัก
อ๋อ
บางอย่างลูกความ คือนึกไม่ถึงอ่ะเราต้องซักต้องถามแล้วเขาจะบอกมาและเรามาประยุกต์ใช้กัน นะครับมันวิเคราะห์ก่อนล่วงหน้าได้รูปคดีว่ามันจะไปเส้นทางจะจบตรงไหนยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ต่อไปก็
เข้าใจชัดค่ะ
สิทธิในการขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบ อันนี้เมื่อกี้ผมผ่านมาแล้วนะว่าการฟ้องติดตามเอาทรัพย์คืนเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอายุความนะครับอันนี้บอกอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
กี่ปีกี่ปีก็ไม่มีอายุความแต่ว่าเราใช้รูปคดีให้ถูก
ค่ะ
อย่างสมมติว่าเมื่อกี้ว่า เราเป็นเจ้าของสิทธิ์จะติดตามเอาทรัพย์คืนอันนี้โอเคอายุความไม่มีเว้นแต่เขาสู้กับเขาสู้ปรปักษ์นะครับแต่ว่าการติดตามเอาทรัพย์คืนเนี่ย
ค่ะ
ทรัพย์อันนี้นะครับไอ้ ที่ว่าอำนาจแห่งกรรมสิทธิ์เนี่ย บางอย่างเขาใช้กับทรัพย์สินนะครับอย่างเช่นเครื่องหมายการค้าหรือทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยอันเป็นทรัพย์สินที่เป็นนามธรรมนะครับที่เราจับต้องไม่ได้ อันเนี้ย เราจะ ไม่สามารถใช้การใช้อำนาจแห่งกรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งได้นะครับ ต้องไปใช้ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าซึ่ง เขาจะมีอายุความของเขาต่างหากนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่างเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมคือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาความคิด
ค่ะ
ที่ครีเอทีฟอะไรออกมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเรื่อง เครื่องหมายการค้า หรือทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องจับหลักได้ว่าจะใช้ว่าไม่มีความติดตามทรัพย์คืนเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ต้องว่าตาม พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพระราชบัญญัติเรื่องลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรต่างๆซึ่งก็จะแยกเป็นต่างหากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็สิทธิขัดขวางเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามีใครมาขัดขวางเนี่ย นะครับมาสร้างความเดือดร้อนเกินควรเนี่ยนะครับเราก็สามารถฟ้องร้องได้
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างว่า แสงสะท้อนที่เคยพูดมาหลายครั้งคุณแม่ก็จำได้นะครับว่า
ใช่ค่ะ
ตึกที่ว่าแสงแดดหน้าเนี่ยไปสร้างตึกแล้ว แสงแดดไปโดนแล้วก็แสงมัน สะท้อนมาบ้านเราเนี่ยต้องติดเครื่องปรับอากาศเพิ่มขึ้นอย่างนู้นอย่างเงี้ยมากมายเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นการ ละเมิดสิทธิ์แล้วเราก็สามารถขจัดปัดเป่าตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเรามีที่ อยู่ริมทะเลอย่างเงี้ย และมีคนมาสร้างบ้าน บางทิศทางทางลงสู่ทะเลหลวงพวกนี้นะครับ ซึ่งแม้จะเป็นที่สาธารณะนะครับเราที่เราสร้างที่ของเราที่สิทธิกรรมสิทธิ์ของเราแต่เขาไปสร้างในที่ของสาธารณะแต่บังหน้าเราจนเราไม่สามารถออกเรือได้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยก็ถือเป็นการเข้ามาขัดขวางเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเดินการนะครับขัดขวางและสร้างความเดือดร้อนเสียหาย เกินควรเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็สามารถฟ้องร้องได้ นะครับหรือบางที
ค่ะ
เสียงดังนะอู่รถอยู่ใกล้บ้านเรานะครับ หรือว่าห้องซ้อมดนตรี การเลี้ยงสุกรกลิ่นเหม็นพวกนี้นะครับ เราสามารถฟ้องร้องให้ศาลจัดการขจัดปัดเป่าให้ความเดือดร้อนตรงนี้ได้นะครับแต่เรื่องที่เขา ไปออกแบบขออนุญาตไม่ถูกต้องอะไรยังไงไอ้นั้นไม่ใช่อำนาจของเราไอ้นั้นเป็นอำนาจของฝ่ายทางฝ่ายปกครองเขาต้องจัดการตามกระบวนการทางปกครองแต่สิ่งที่เราได้ความเดือดร้อนคือเขาทำในบ้านเขาอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่บอกว่าการใช้สิทธิ์เนี่ย ในบ้านตัวเองใช้สิทธิ์ได้แต่ว่า อย่าก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ข้างเคียง ถ้าเดือดร้อนรำคาญเกินเมื่อไหร่ไอ้ข้างเคียงที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย นะครับที่เดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้สิทธิ์ทางศาลขอเยียวยาความเดือดร้อนได้ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น รูปแบบที่ กฎหมายออกแบบไว้ให้นะครับซึ่งผมดูเวลาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
40เป๊ะพอดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คงจบได้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะในเรื่องของแดนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะซึ่งก็ชัดเจนโดยปราศจากข้อสงสัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์ สามัตถิยะ และทนายวินัย วงศ์เมฆ